สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาปรีวิวเกมค่ำคืนนี้กันหน่อยครับ เจอกับ Newcastle United นะครับ เป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆ ถ้าชนะเราจะขึ้นที่ สี่ เลยนะครับ แล้วก็ไปฟังความเห็นจากกูรูแล้วก็ข่าวอื่นๆเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ ก็คือยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีนี่ด้วยครับ ยาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับ ทักไปบอกเลยว่ามาจากช่องของ Peter Boat นะครับแล้วก็ฝากผลงานของผมกับ Official ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวิเคราะห์แท็กติกโทมัสทูเคิลไปชมกันได้นะครับ ดูกันเยอะๆนะครับ จะได้ทำงานกับ Official ยาวๆ แล้วก็ฝากเพจของน้องเอิญด้วยนะครับ เชียร์บอลกับเอิญไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ เริ่มกันที่ผลบอลคู่เมื่อวานกันก่อนเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะเป็นผลดีต่อเชลซีนะครับเริ่มกันที่คู่แรกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ เมื่อวานนี้แมนยูเริ่มเกม สอง นาทีโดนนำไปก่อนครับจากเดียเน่นะครับ เนี่ยครับนาทีที่สองนะครับ แต่ว่าช่วงทดเจ็บเกือบๆถึงทดเจ็บอะช่วงประมาณนาที สี่สิบสี่ ของครึ่งแรกนะครับ แมนยูมาตามตีเสมอได้จากลูกนี้ครับของบรูโน่แฟร์นันด์สที่ยิงสุดสวยเลยครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเป็นเกมที่โอ้โหเวสต์บอมนะครับ อุดแหลกเลยครับ บิ๊กแซม กุนซือแซมอาราไดส์ อุดสุดขีดครับ แต่เอาจริงๆป่ะ ถึงจะอุดสุดขีดอะแต่จริงๆเมื่อวานเวสต์บอมมีโอกาสจะฝังแมนยู สองสาม ครั้งด้วยนะครับ คือจังหวะโต้กลับ แต่ไม่คมครับ ส่วนแมนยูท้ายเกมครับ เกือบได้ประตูชัยจากลูกโหม่งที่ โอ้โห นายประตูครับ แซมจอห์นสตันโชว์ซูเปอร์เซฟ ปัดได้แบบเหลือเชื่อครับ ก็เลยเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ คู่นี้ครับจบแบบนี้แมนซิตี้ยิ้มละครับนะ ส่วนอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลเมื่อวานนี้ฟอร์มดุทีเดียวครับ ถล่มลีดส์ยูไนเต็ดไป สี่สอง ครับ นำไปก่อน สี่ศูนย์ จากโอบาเมยองยิงแฮตทริกนะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งจากเอ็กตอร์เบเยริน ส่วนลีดส์เนี่ยก็มาไล่คืน สอง ลูกแต่ก็ไม่ทันนะครับ อาร์เซนอลก็หลังจากที่สะดุดมานานในที่สุดก็กลับมาชนะได้แล้วนะครับ ส่วนอีกคู่ที่ผลเป็นใจต่อเชลซีก็คือเอเวอร์ตันครับ เจอกับฟูแล่มหนีตกชั้นแพ้คาบ้านเฉยเลยครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ ศูนย์สอง นะครับทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ ตามนี้เลยครับ เชลซีอยู่อันดับ ห้า นะครับ มี สามสิบเก้า แต้ม ให้ดูด้านบนก่อนนะครับ วันนี้เชลซีจะเจอกับนิวคาสเซิลถ้าชนะนะครับการันตีว่าเราจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่อันดับสี่ครับ เราจะมี สี่สิบสอง แต้มและช่องว่างจากแมนยูที่เคยเป็นหกแต้มมันจะเหลือสี่แต้มครับ จากตอนแรกตามหกพอแมนยูสะดุดปุ๊บช่องว่างจะเหลือสี่แต้มแต่ไฟบังคับนะครับว่าควรต้องชนะจริงๆถามว่าเสมอได้ไหมเสมอก็ได้แต่ถ้าเสมอแล้วเวสต์แฮมที่แข่งก่อนเนี่ย เขาชนะขึ้นมาเราไม่ขึ้นที่สี่นะครับเพราะว่าแต้มเท่ากันแต่ว่าตอนนี้ประตูได้เสียเราดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าอยากการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า week นี้เราจะจบด้วย top four ต้องชนะเอาไว้ก่อน ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยจริงๆแข่งน้อยกว่าเรานัดหนึ่งและถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้เขาจะนำเราแต้มหนึ่งด้วยซ้ำไปเพียงแต่โหไอ้นัดที่เจอกับฟูลแลมเนี่ยว่ากันตามตรงครับเล่นบ้านตัวเองเขามีโอกาสชนะสูงมากแต่เขาแพ้นั่นหมายความว่าอย่างน้อยๆก็มีสะดุดไปนะครับซึ่งตารางคะแนนแบบนี้ทุกอย่างเริ่มค่อนข้างจะเข้าทางเรามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าด้านบนอย่างแมนยูอย่างลิเวอร์พูลสะดุดนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเอเวอร์ตันสะดุดนะครับแล้วก็สเปอร์ที่แพ้แมนซิตี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราควรต้องชนะเกมค่ำคืนนี้ให้ได้นะครับเพื่อชิงความได้เปรียบมาเป็นของเรานะครับเพราะฉะนั้นไปดูปรีวิวกันเลยครับค่ำคืนนี้ครับ Sky Sport เลือกรูปภาพของเมสันเมาท์กับอันแลงแซงแม็กซิแมงมานะครับแต่คืนนี้ครับตีสามนะครับเรียกว่าไม่เกรงใจสุขภาพเลยนะครับเตะดึกกันไปนะฮะ สภาพทีมนะครับเอาฟอร์มก่อนแล้วกันนะครับคืนนี้เชลซีของกุนซือโทมัสทูเคิลตั้งแต่มาคุมเชลซีนะครับก็ เพิ่งเสมอไปนัดเดียวคือเสมอวูฟแฮมตันนะครับที่เหลือชนะหมดเลยนะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทได้เป็นรัวๆนะครับมีแค่นักเตะทีมเราที่ยิงเราเองได้ก็คืออันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับพักหลังฟอร์มดีขึ้น พอสมควรของเชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลนะครับเรียกว่าเข้ามาคุมทีมปุ๊บผลงานดีปั๊บนะฮะสภาพทีมของเชลซีนะครับน่าจะได้ติโมไวเนอร์ฟิตกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าที่จะลงไม่ได้แน่ๆก็คือเตียโกซิวานะครับแล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์ที่อาจจะไม่ได้เจ็บมากแต่แฟรงค์ลัมพาร์ดบอกเองนะครับว่ายังเร็วเกินไปที่จะกลับมาลงสนามนะครับ ฝั่งนิวคาสเซิลครับตอนนี้รั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนครับแต่พักหลังฟอร์มกระเตื้องขึ้นเหมือนกันนะครับคือห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามก็ยังมีชนะโผล่มาสองถูกไหมแล้วก็เลกแรกที่เจอกันกับเชลซีนะครับเชลซีบุกไปชนะมาสองต่อศูนย์ สภาพทีมครับกุนซือสตีฟ บรูซนะครับจะพลาดใช้งานนักเตะถึงหกคนด้วยกันได้แก่คาร์ลัมวิลสันกองหน้าตัวเก่งที่บาดเจ็บ hamstring ฟาเบียนชาเจ็บน่องคาเบียมากิโยเจ็บข้อเท้าเจฟเฮนดริกติดโทษแบนแล้วก็มีเฟเดริโกเฟรนันเดสกับจามาลลาเซลที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วนะครับก็ยังไม่หายกลับมาขาดหกคนเลยครับนิวคาสเซิลนะครับแต่ยังดีที่คีแรนคลาร์กกองหลังนะครับอาจจะฟิตกลับมาลงสนามได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกที เกร็ดน่าสนใจนะครับเชลซีนะครับแพ้แค่เกมเดียวนะครับเมื่อเล่นในบ้านเกมลีกเจอกับนิวคาสเซิลจากทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดนะครับนั่นคือปี สองพันสิบสอง แล้วก็นิวคาสเซิลเจ็ดนัดหลังสุดที่บุกมาเยือนเชลซีในลีกแพ้หมดเลยนะครับนิวยิงได้แค่สามแล้วเสียไปถึง สิบแปด ประตู นิวคาสเซิลมีสถิติไม่ดีเวลาเตะวันจันทร์ด้วยครับเพราะ สิบแปด นัดหลังสุดที่นิวคาสเซิลเตะ Monday Night นะพวกเขาแพ้ไปถึง สิบสี่ ครับแล้วก็ชนะไป สอง เสมอ สอง เกรดของฝั่งนิวคาสเซิลดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดครับ เอาจากเว็บไซต์ Who Score ก่อนแล้วกัน Who Score เขาเชื่อว่าเชลซีจะได้เป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับมีเอดูอาร์เมนดี้เรดิเกอร์คริสเซนเซนอัสเปริกเวต้านะครับแล้วก็กองกลางมีโควาซิชกับจอร์จินโยวิงแบ็กอาจจะเป็นชิเวลกับเจมส์นะครับแล้วก็กลางรุกเมสันเมาท์ส่วนคู่หน้าเป็นโอดอยกับชิรู ฝั่งของนิวคาสเซิลครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับคาวดาโลอันนี้เหนียวนะครับห้ามประมาทนะครับตัวหลักอื่นๆก็มีพวก ดัมเมดคีรันคลาร์กเฮเดนจอนโจชิลวี่นะครับมิเกลอาร์มิรอนฟอร์มกำลังดีแล้วก็มีโจลินตันกับอลังแซงแม็กซิแมงพวกนี้นะครับ ส่วนตรีบูน่าเชื่อว่าเชลซีมาแผนนี้ครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับเขามองว่าวันนี้ถ้าเกิดคริสเตนเซนยังไม่ฟิตนะคือคริสเตนเซนนะไม่ได้เจ็บอะไรรุนแรงครับเจ็บหัวนิดหน่อยแต่ถ้าไม่ฟิตเขาบอกว่าซูม่ามีโอกาสออกสตาร์ทนะครับแล้วก็มีเดฟลูดิเกอร์แบ็กเป็นอลอนโซกับโอดอยครับคู่กลางจอร์จินโยโควาซิชแล้วก็โตรุกมีเมาส์แวนเนอร์แล้วก็ชิโร ผมว่าของตีบูน่ามีโอกาส มากกว่าของทางฮูสกอร์นะครับอย่างเช่นแผนการเล่นส่วนใหญ่ทูเคิลเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง และถ้าจะปรับมาเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง คือช่วงครึ่งหลังมากกว่าของตีบูน่าดูมีความเป็นไปได้มากกว่าแต่ผมให้สังเกตตรงกลางครับว่า จะเป็นซูม่าหรือคริสเซนเซนแต่ที่เหลือผมค่อนข้างเห็นด้วยกับทางตรีบูน่านะครับนี่คือรายชื่อที่คาดที่ประกาศออกมาจากสื่อนะครับ ทีนี้ครับไปดูความเห็นของกูรูแต่ละคนฟันธงกันหน่อยนะครับ Who Score ให้เชลซีเฉือนชนะนิวคาสเซิลหนึ่งต่อศูนย์นะครับแล้วก็ บี บี ซี ครับโดยกูรู มาร์คลอเรนสันครับบอกว่าอาการบาดเจ็บของคาร์ลัมวิลสันถือเป็นหายนะของนิวคาสเซิลเลยแต่อย่างน้อยเกมนี้พวกเขาจะเล่นแบบไม่กดดันมากเกินไปเพราะแต้มยังห่างอันดับ สิบแปด อยู่นิดหน่อยขณะที่เชลซีกำลังเล่นได้แกร่งมากในยุคของทูเคิลและผมก็คิดว่าพวกเขามีโอกาสเก็บคลีนชีทได้อีกนัดด้วยโอเคแหละเชลซีอาจจะยังมีปัญหาเรื่องผลิตสกอร์บ้างแต่ผมว่าเชลซีน่าจะหาทางผ่านนิวคาสเซิลไปได้เชลซีชนะ สองศูนย์ นะครับนี่ความเห็นจาก บี บี ซี ส่วน Sky Sport โดยโจนส์โนครับ สกายบอกว่ามีโอกาสที่นิวคาสเซิลจะมาเล่นได้ดีเกมนี้และอาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับเชลซีได้เหมือนกัน เพราะว่าระยะหลังเนี่ยพอนิวคาสเซิลเปลี่ยนมาเล่นเป็นแผน diamond เนี่ยทรงบอลดีขึ้นโดยเฉพาะมิเกลอามิรอนนะครับที่เล่นได้ดีมากเช่นเดียวกับอัสปิริโกต้าที่เกมนี้เขาบอกว่าให้จับตาให้ดีเดฟน่าจะเหนื่อยครับเจอกับอันแลงแซงแม็กซิแมงนะครับเกมนี้เชลซีไม่ง่ายแน่นอน แล้วก็ตำแหน่งของเดฟกับแม็กซิแมงชนกันตรงๆครับเซนเตอร์ตัวขวากับปีกซ้าย อย่างไรก็ตามครับแม้เขาจะบอกว่านิวคาสเซิลน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเชลซีได้แต่ท้ายที่สุดครับจอห์นสโนว์ก็ยังเชื่อว่าเชลซีน่าจะเฉือนชนะได้ครับที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือความเห็นจากกูรูนะครับส่วนความเห็นของผมครับผมมองว่านิวคาสเซิลนะครับด้วยการที่ หูเจ็บไปถึง ห้า เจ็บห้าติดโทษแบนหนึ่งเนี่ย เขาไม่น่าจะมาเปิดเกมรุกแลกกับเชลซีอยู่แล้วนะครับเพอๆผมว่าเขาจะกลับไปเล่นเป็นหลังห้าด้วยซ้ำไปเพราะส่วนใหญ่สตีฟบรูซชอบเล่นหลังห้ามากกว่าหลังสี่นะครับอาจจะปรับมาเล่นพักหลังแต่หลังห้ามันแน่นกว่า ถูกไหมครับผมว่าเกมนี้นิวคาสเซิลรับเต็มตัวครับอุดเต็มตัวซึ่งผมว่าไม่ง่าย การจะเจาะพวกเขาไม่ง่ายครับแล้วก็เหมือนที่บอกไปพวกแม็กซิแมงเนี่ยความเร็วจัดจ้านมิเกลอาร์มิรอนพักหลังฟอร์มดีก็ต้องระวังเหมือนกันผมว่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายแต่ผมก็เชื่อนะครับว่าท้ายที่สุดอ่ะ คือเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับสภาพทีมเชลซีเป็นต่อความมั่นใจเป็นต่อและโมเมนตัมมันกำลังมาถ้าชนะขึ้น top four ได้ผมยังเชื่อว่าทีมน่าจะเอาตัวรอด ผ่านเกมนี้ไปได้นะครับผมยังเชื่อแบบนั้นนะครับผมว่าอาจจะให้สกอร์เท่ากับ บี บี ซี แล้วกันนะครับ สองศูนย์ นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันคืนนี้นะครับแต่ห้ามประมาทนะครับผมว่ามีโอกาสสูงที่จะชนะได้แต่ไม่ง่ายนะครับในการเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็ เขากำลังลุ้นหนีตกชั้นด้วยนะครับเพราะว่าจากชัยชนะของฟูลแลมเนี่ยทำให้ฟูลแลมลดช่องว่างมาเหลือเจ็ดแต้มนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเกมนี้ถ้าพวกเขาสมมุติถ้าเกิดพลิกชนะได้ขึ้นมาเขากระโดดไกลถึงอันดับ สิบสี่ สิบห้า ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ห้ามประมาทเขาพวกเขามีแรงฮึดมีแรงสู้แน่นอนแล้วนิวคาสเซิลเป็นทีมที่หลายๆ ครั้งพอจะเป๋จะเป๋จะเป๋สตีฟบรูซจะโดนลงจะโดนไล่ ส่วนใหญ่ชอบมาคืนฟอร์มในนัดแบบนั้นเหมือนกันห้ามประมาทนะครับแต่ถามว่าเชลซีเป็นต่อไหมผมก็เห็นด้วยกับกูรูทุกคนนะครับว่าเชลซียังเป็นต่อนะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวดูกันนะครับตีสามห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ จากข่าวสารปรีวิวนะครับไปดูข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมกันบ้างดีกว่าเริ่มจากอนาคตของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับช่วงนี้ออกสื่อบ่อยนะครับเพิ่งไปสัมภาษณ์กับทาง The Athletic ยู เค มาไม่นานนะครับวันนี้ไปสัมภาษณ์กับ Sky Sport นะครับแล้วก็ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการสู้แย่งตำแหน่งแย่งตำแหน่งในทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวานะครับแต่ว่าเขาโดนสื่อถามเรื่องที่สัญญาเหลือสิบแปดเดือนว่ายังไงดีล่ะกับอนาคตที่เชลซีนะครับรูดิเกอร์บอกผมไม่สามารถเป็นฝ่ายเสนอสัญญาขึ้นมาเองแล้วก็เซ็นเองได้ เพราะการจะพูดคุยกันน่ะมันต้องมาจากฝ่ายบอร์ดบริหารของเชลซีจากมารีนากรานอฟสกายาซึ่งตอนนี้ผมยังใจเย็นกับสถานการณ์ของตัวเองอยู่นะ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเขานะครับซึ่งผมว่าสัญญาเหลือสิบแปดเดือน ถ้าจะยังไม่ต่อซัมเมอร์นี้นะครับสมมุตินะถ้าเกิดไม่ต่อขึ้นมาควรต้องปล่อยครับ ดีกว่าเสียฟรี แต่ถ้าโทมัสทูเคิลมองว่าเฮ้ยเก็บเอาไว้ก็เป็นอะไหล่ของทีมได้เป็นตัว rotation ในอนาคตได้ แล้วถ้าเกิดจะต่อขึ้นมาผมก็โอเค แต่ถ้าให้ผมดูจากบุคลิกของรูดิเกอร์เขาอยากลงเล่นต่อเนื่องนะ และเขาก็อยากมีส่วนร่วมกับทีมชาติเยอรมันอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าถ้าเขาจะต่อสัญญาเขาก็คงต้องรอดูก่อนว่าทูเคิลจะการันตีตำแหน่งให้เขาได้หรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วผมว่าเชลซีน่าจะมีปล่อยเซนเตอร์ฮาฟพอสมควรนะครับซัมเมอร์นี้เพราะว่ามีข่าวจากแมตต์ลอก็คือเราจะล่าเซนเตอร์คนใหม่แน่ๆหนึ่งคน เพราะฉะนั้น ถ้าจะล่าคนใหม่แน่ๆก็มีโอกาสปล่อยคนเก่าออกไปคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเป็นใครอาจจะเป็นลูดิเกอร์อาจจะเป็นคริสเซนเซน คนใดคนหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ จากรูดิเกอร์ครับไปดูเตียโกซิวาครับนี่ก็ไปให้สัมภาษณ์กับทาง โฟร์โฟร์ทู มานะครับนิตยสารชื่อดังนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเขา เขาบอกว่าเขาอยากเล่นถึง สี่สิบ นะเตียโกซิวานะครับซิวาบอกว่าผมมีความคิดในใจ ผมอยากเล่นจนถึงอายุ สี่สิบ ปี ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะผมมีโอกาสได้เห็นเปาโลมัลดินี่หรือเปล่าที่แบบโอ้โหอย่างมัลดินี่ก็เล่นจนถึง สี่สิบเอ็ด เลย แล้วผมดูอ่ะโอ้โหมัลดินี่ดูแลร่างกายตัวเองดี ผมก็อยากจะเล่นจนถึงอายุ สี่สิบ เหมือนกัน คือมันน่าประทับใจมากเกี่ยวกับการเตรียมตัวแล้วก็รักษาสุขภาพของมัลดินี่ แล้วก็ทำให้ผมมีความมุ่งมั่น ผมอยากจะเล่นให้กับทีมชาติจนถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เลย โอเคแหละ มันไม่ง่าย แต่เรื่องนี้เรื่องเล่นจนถึงอายุ สี่สิบ เนี่ยมันอยู่ในแผนของผมจริงๆ นอกจากนี้ผมก็ยังมีความฝันที่อยากจะเป็นกุนซือหลังแขวนสตั๊ดด้วยนะ ผมมีการคุยกับแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็โทมัสทูเคิลเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็คือถ้าเลิกไปเมื่อไหร่อยากหันไปจับมือเป็นกุนซือทันทีนะครับ ตอนนี้ซิวานะครับ สามสิบหก เข้า สามสิบเจ็ด นะครับ ก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถือว่าดูแลสภาพร่างกายได้ดีมากเลยนะครับ จะถึง สี่สิบ ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ผมว่าเขาน่าจะยังเล่นด้วยระดับท็อปแบบนี้ไปอีกอย่างน้อยๆ ปี สอง ปีนะครับ ผมว่าไหวนะครับ เขาดูแลร่างกายตัวเองดี แล้วก็ วิทยาศาสตร์การกีฬาเอ่ย การทานอาหารต่างๆเอ่ย เขาค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้มากๆ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเล่นในฟอร์มยอดเยี่ยมได้นานกว่านักเตะคนอื่นๆเหมือนกันนะครับ ปิดท้ายกันที่ไคฮาแวร์ตซ์ครับ ก็มีอดีตเพื่อนร่วมทีมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็คือโจนาธานทานะครับ กองหลังทีมชาติเยอรมัน เขาออกมาแสดงความมั่นใจครับว่า ล้อหน่อยเถอะ เดี๋ยวน้องไก่ปังแน่นอนนะครับ ทาบอกว่าผมรู้ดีว่าไคฮาแวร์ตซ์มีคุณภาพอะไรบ้าง สถานการณ์ของเขาตอนนี้มันแตกต่างจากที่เยอรมันนะ แต่ผมบอกเลย คุณต้องให้เวลาเด็กคนนี้ เขาจะโชว์คุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองออกมาได้ และเดี๋ยวคอยดูพวกนักวิจารณ์ทั้งหลาย เดี๋ยวหายหมดเอง ผมดูเกมของเชลซีเป็นประจำ ผมเห็นเขาเสมอ และผมก็ชอบมากๆ และผมก็สนใจด้วยเพราะว่า การดูเชลซีผมมีโอกาสได้ดูกับเพื่อนร่วมทีมชาติเยอรมันทั้งตีโมแวร์เนอร์แล้วก็อันโตนิโอเรดิเกอร์ที่เป็นคนเยอรมันเหมือนกันผมไปตามดูเชลซีค่อนข้างบ่อยในปีนี้นะครับนี่คือความเห็นของโจนาธานทานะครับว่าเดี๋ยวปังแน่นอนแต่แค่ต้องให้เวลาไคฮาแวร์ตซ์หน่อยนะครับนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้วันนี้นะครับก่อนจะไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ยาธาตุจอมทองนะครับรวมไปถึงฝากไปติดตามผลงานของผมกับ Official ด้วยนะครับไปดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากเพจน้องเอิญด้วยครับเชียร์บอลกับเอิญนะฮะช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันไลฟ์หลังเกมคืนนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย